ก่อนจะไปถึงแนวทางครับก่อนจะไปถึงแนวทางครับผม มาดูกันเลยครับขอกันยายได้สามห้า สามห้าครับเลขทูปก็ห้าห้าสามครับผม เข้าจริงๆแต่กันจริงๆครับนะครับ ไปตามลาวสาวหน่อยก็ได้ครับเย็นนี้ครับอย่าลืมนะครับ ชอบก็จัดขัดก็ผ่านครับผม เลขทูปครับผม มีเลขทูปในเลขเขียครับตัวเดียวกันครับ อ่ะยังเหลืออีกซีกหนึ่งครับยังเหลืออีกซีกหนึ่งครับ เดี๋ยวจะให้ดู ซีกนี้เหมือนกันหรือเปล่าครับ ซีกนี้อยู่ที่มือเลยครับ นี่นี่นี่ นี่ครับ สามอะไรโอ้โหมาเลขสามตัวใหญ่ใช่ไหม ดูเอาเลยครับดูเอาเลยครับ เราก็จะขัดก็ผ่านกันนะครับเนาะ มาได้ว่าได้ว่า มาดูตัวนี้ครับมาดูตัวนี้ครับ ตัวนี้ครับ ตัวนี้ครับ นี่ครับ รัฐบาลก็ได้ครับ ไปตามลาวสาวน้อยเย็นนี้ก็ได้ครับผมตามลาวสาว ตามตามส้มสาวลาวครับครับเพื่อนบ้านเพื่อนบ้านเลยก็ได้ครับ อย่าลืมชอบก็จัดขัดก็ผ่านกันได้เลยนะครับ จุ๊บนี่ครับอายุยายใช่ไหม แล้วเรามาดูอายุยายครับอายุยายได้ วันที่ อายุยายได้แปดสิบแปดย่างแปดสิบเก้าครับผมถามหากันดีครับผม แปดสิบแปดย่างแปดสิบเก้าครับผม ชอบก็จัดขัดก็ผ่านได้เลยนะครับผม นะครับเป็นอายุอยู่แม่ครับผม และเวลาเสียครับผม สิบเจ็ด ทับสามครับผม นะครับชอบก็จัดขัดก็ผ่านครับ แล้วมาดูแนวทางครับ แนวทางรัฐบาลไทยครับแนวทางรัฐบาลไทยครับ โอ้แนวทาง สาวแนวทาง ฮานอย วันที่หนึ่งครับผมวันเที่ยงนะครับบ่ได้เอาขากล่องมา มางาน สอบก็จัดจัดก็ผ่านครับผม สอบก็จัดขัดก็ผ่านกันได้เลยนะครับ เก้าศูนย์ห้าศูนย์ห้าเก้าศูนย์เก้าห้าเก้า หกศูนย์ สองศูนย์ หกห้าครับผม วันพรุ่งนี้วันที่หนึ่งครับ วันพรุ่งนี้วันที่หนึ่งนะครับผมเด้อ สอบก็จัดขัดก็ผ่านกันได้เลยนะครับเด้อ เดี๋ยวมาดูแนวทางครับ มาดูแนวทางของอดงนาเพลินอีกรอบหนึ่งครับ ของอดงนาเพลินนะครับชอบก็จัดขัดก็ผ่านกันได้เลยนะครับ แนวทางของอดงนาเพลินครับลาวสตาร์น้อยมดลมและสามัคคีน้อยพัฒนาเหมือนเดิมครับผม ขอบคุณขอบคุณครับ ครับ ครับก็จัดขัดก็ผ่านกันได้เลยนะครับเก้าห้าสองห้าสองเก้าห้า สองเก้าครับผมชอบก็จัดขัดก็ผ่านกันได้เลยนะครับ ตัวกันหกสองหกห้าเจ็ดเก้าครับผมจัดขัดก็ผ่านกันได้เลยนะครับ ก็จัดขัดก็ผ่านนะครับ เออมองแห้งหมดนะครับมาถ่ายอยู่ต่างที่ อยู่ในบ้านครับโอ้ชอบก็จัดขัดก็ผ่านกันได้เลยนะครับ ไปไหนมาไหนไม่ได้แล้วครับ
ในข้าม ในข้ามที่คุณใน กอที่ นะ เอ่อคุณใน เออ ใช่ เสา
ก็จัดขัดก็ผ่านกันได้เลยเด้อครับ ครับเอา เราย้อนขึ้นมาดู เราย้อนขึ้นดูครับ เราย้อนขึ้นมาดูที่อายุยายครับถามกันมากเลยครับ ต้องดูเอาใน YouTube ก็ได้ครับผมดูเอาในช่อง YouTube ก็ได้ครับ เออ ครับ ก็จัดขัดก็ผ่านครับ นะครับเอา ดูนะครับเสียชีวิตเวลา สิบเอ็ดนาฬิกาสิบสามนาที วันที่หนึ่งทับแปดทับหกเจ็ดไม่ได้แปดทับหกเจ็ดครับอายุแก่แปดสิบแปด อายุโยมแม่แปดสิบแปดย่างแปดสิบเก้าครับผม สวยมางามจริงๆครับ อายุโยมแม่ครับผม ชอบก็จัดขัดก็ผ่านกันได้เลยนะครับ มาดูวันที่สองครับมาดูวันที่สอง วันที่สองก็มาแล้วครับโอ้วันที่สองครับ โอ้มันนี่เนาะ ครับวันที่สองก็มาแล้วครับ วันที่สองทับแปดทับหกเจ็ดวันที่สองทับแปดทับหกเจ็ด ลาวสตาร์ฮานอยมัดรวมลาวสามัคคีครับ อย่าลืมครับชอบก็จัดครับอาจมีลาวพัฒนาครับ วันที่สองอาจมีลาวพัฒนาครับมีลาวพัฒนาไหมครับ อาจจะเป็นวันศุกร์นะครับวันที่สองใช่ไหมครับ เราก็จะขัดก็ผ่านไปเลยครับ หกเจ็ดศูนย์เจ็ดศูนย์หกศูนย์ เจ็ดหกตัวกันมีหนึ่งศูนย์เก้าศูนย์ หนึ่งเก้าครับผม ครับ แนวทางของแมวน้อยครับ มามามีมาจริงครับ แมวน้อยครับ
เพื่อค่าเจ้า บ่ใส่กันจะไปไว้
มาแล้วครับมาแล้วครับ วันที่สองครับผม มาดูวันที่สองของอดงครับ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  มาดูวันที่สองของอดงนาเพลินกันบ้างครับมีอะไรกันนะครับ วันที่สองของอดงนาเพลินครับ วันที่สองของอดงนาเพลินมาแล้วครับ สองแปด ทับหกเจ็ดวันที่สองทับแปดทับหกเจ็ดชอบก็จ่ายขัดว่าผ่านกันได้เลยนะครับโอ้ ครับอ่ะ อืม ห้าแปดเก้าแปดเก้า อาจจะมีลาวพัฒนาเดี๋ยวแกล้งทีหลังครับวันที่สองเดี๋ยวแกล้งทีหลังครับ ห้าแปดเก้าแปดเก้าห้าแปดห้าเก้าเก้าห้าครับผมชอบก็จ่ายขัดก็ผ่านได้เลยนะครับ ตัวกันมีสามเก้าแปด หกห้าเก้าครับผมตัวกันมี ดูเอาเลยนะครับชอบก็จัดขัดก็ผ่านครับโอ้วันที่สองครับ ให้ดูสี่วันไปเลยครับ
เจ็ดประเทศนั้นมันออกของหัวฝรั่งเขา ตายเราบ่ไล่
ชอบก็จัดขัดก็ผ่านกันได้เลยครับโอ้ ห้าเก้าห้าแปดเก้าแปดเก้าห้าแปดห้าเก้า ห้าแปดเก้าห้าแปดห้าเก้าครับผม ตัวกันมีสามเก้าหกแปดห้าเก้าครับผมตัวกันอย่าลืมนะครับตัวกันก็มีนะครับ แล้วเรามาดูครับ ถอยหลังมาอีก ถอยหลังมาอีกครับถอยหลังมาครับ นี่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 ครับผมชอบก็จัดกันก็ผ่านกันได้เลยนะครับโอ้
ปัดตกมากตก
มาแล้วครับ
เรื่องมันอยาก
ก็จัดขัดก็ผ่านกันได้เลยครับผม อายุแม่อายุแม่แปดสิบแปดย่างแปดสิบเก้า เสียชีวิต หนึ่งเจ็ดทับ หนึ่งสาม สิบสามนาทีครับสามนาทีเจ้าก็จัดขัดก็ผ่านกันได้เลยนะครับผม ไม่เป็นไรเสียงรบกวนก็ไม่เป็นไรนะครับผมเนาะ เลขยายออกจริงๆครับสามห้าครับสามห้าอย่าลืมนะครับชอบก็จัดขัดก็ผ่าน ได้เลยนะครับผมครับเอา ลงลงนะครับเอาได้เอา อ่า โอ้ย